สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่อยู่ที่ Grand Esta Clinic ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่จะมาทำโปรแกรม Aura Essence ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานั้นชุ่มชื้นด้วยค่ะ ซึ่งโปรแกรมนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการเลเซอร์ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สองจะเป็นสเปรย์ออกซิเจนค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานั้นชุ่มชื้นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะก็จะเป็นการผลักวิตามินเข้าสู่ใบหน้าของเราใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเลเซอร์ไปแล้วสเปรย์ออกซิเจนไปแล้ว แล้วก็ผลักวิตามินเข้าสู่ผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นการมาร์กและมาร์กของเรานั้นเป็นมาร์กตัวใหม่ด้วยนะวันนี้ก็ต้อนรับวันวาเลนไทน์ก็จะเป็น red wine ค่ะทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสมากขึ้นค่ะ อยากฝากสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำทรีทเมนต์นะคะ สามารถเข้ามาทำได้ที่ Grand Esta Clinic ค่ะ โปรแกรม Aura Essence นะคะ